อากาศร้อนมากครับโอ้ไฟท้ายช่างกำลังต่อไฟท้ายครับผม เป็น แอล อี ดี แล้วครับช่างอันนี้
ครับผม
อืมไฟ แอล อี ดี ครับ ครับกับสวัสดีครับผมกับสวัสดี เอฟ ซี ชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมเอ็กน้ำซิ่งครับ อู้ช่างก็อ่ากำลังใส่ไฟท้ายนะครับกำลังเดินสาย เดินสายนี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว <laughs> แต่ปัญหาว่าของช่างนี่แดดร้อนครับ
ครับผม
<laughs> นี่ครับ
ครับ
แดดร้อนมากเนาะ โอ้ดีนะมันมีร่มอยู่ในนี้นะ
ครับผม
<laughs> ถ้าไม่มีร่มนี่แย่เลย
สวยเลยล่ะ
<laughs>
อันนี้เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเจ้าของเขาจะไปเจาะใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่า ตู้เฮ็ดสีเขาบ่ได้เฮ็ดมาเขาเลยเจาะเจาะรูมา
อ๋อ เจาะรู
ครับเจาะรูให้มัน
อ๋อเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวต้องรัดไปก่อน
อ๋อครับ เดี๋ยวเสร็จตินก็จะไปแปลงเจาะรูใส่
เจาะรูใส่สายไฟ
โอ้ นี่ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ
ครับผม
ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว
ครับ
<laughs>
ได้เป็นความจริงแล้ว
นี่ครับ แต่อยู่ในนี้มันก็ไม่เย็นนะ ร้อน
ครับร้อนครับ ร้อนไม่เกิดได้ละ
<laughs> เออ
อากาศร้อน
ผมว่ามันจะร้อนขึ้นทุกวันทุกวันนะเนี่ย
ครับผม ต้องเป็นแบบนี้แน่เลยแหละ
<laughs> เออ นี่ครับสายก็เดินมาเรียบร้อยครับ ไหนเขาบอกว่าพายุจะเข้ามันไม่เห็นเข้าเลยเนาะ
ครับ
เงียบกริบเลย มีแต่ร้อนขึ้นทุกวันทุกวันนะเนาะ
มีมีแต่ร้อนขึ้น
<laughs>
บ่แม่นบ่แม่นพายุร้อนมั้ง
พายุร้อน
ครับ พายุร้อน
<laughs> แต่ละวันเนาะ อากาศนี่แปรปรวน
ครับ
ตอนกลางตอนกลางวันนี่ร้อนเด้ ตอนกลางคืนประมาณตีสามนี่เย็น
หนาว
หนาว นี่ครับ ไฟนี่ข้างๆก็เป็นสีน้ำเงินนะพี่น้อง นี่ บอกทีเดียวว่าสุดๆครับ ช่างก็กำลังเดินระบบไปนี่ก็ อยู่บ้านกรวดครับนี่ต่อเจริญไดนาโมครับ อยู่ติดนี่เลย อ่าโตโยต้าครับทางไปอ่าประโคนชัยนะ เส้นนี้นะครับสนใจก็ มาได้ครับเขาทำดีมาก นี่ ผมแบบสุดชอบมาก สีแบบนี้ ถูกใจเลยครับ นานๆจะได้เห็นนะ โอ้ยางนี่ สิบเอ็ด อาร์ สองสองจุดห้า เรเดียน นี่ครับไฟช่างก็กำลัง เดินระบบไฟเรียบร้อยครับก็เรือช่างบอกว่า แล้วให้เขาไปเจาะรูครับ นี่ ไฟนี่ สุดยอด แอล อี ดี ทั้งคันครับ บนนู้นก็ แอล อี ดี เอออู้นี่ติดแล้ว อู้ไฟไหม เห็นไหมทุกคน นี่ไฟเลี้ยว ไฟพม่าครับ นี่ช่างก็กำลังเทสระบบไฟครับ อู้สว่างมากเลยดิ
ง่ายมากเลย
โอ้แก้วเลยกระพริบเร็วหน่อย นี่ครับ
สวยอยู่เนาะ
สวยสวยครับ อันนู้นก็ แอล อี ดี สวย นี่แหละ สวยมาก นี่ครับ แอล อี ดี ครับมาถึงช่างก็ <coughs> โทษทีนะพี่น้อง อู้ นี่ อู้เสียง สตาร์ทเครื่องแล้ว ไฟหรี่ข้างๆนี่ยังไม่ได้จำสายนะครับ ข้างๆยังไม่ได้จำสายนะ อู้ดูไฟอ่ะ ช่างก็กำลังเทสระบบไฟครับ นี่ข้างบนนี่ก็ติดเรียบร้อยครับ นี่ เทสไฟเทสไฟ ติดทุกดวงครับ อู้ เทสระบบไฟแล้วครับ แต่อ่าข้างๆนี่ ไอ้นี่ยังไม่ได้ต่อนะครับนี่ ยังไม่ได้เดินสายต่อยังไม่ได้จำนะครับ นี่นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ อู้เสียงท่อไหม โหดใช่ปะ โอ้ชอบไฟมาก เซตินครับผมขอรีวิวหน่อยนะครับนี่ <laughs> นี่ครับไฟครับ ไฟดีก็เป็นสีแดงนะไฟเลี้ยวก็สีส้มครับ ติด นี่ครับ โอ้แต่เสียงท่อแบบ อันนี้มาก บบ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  ไหนปลายท่ออยู่ไหนโต โอ้นี่ ปลายท่อไหม อู้ ยอดเลยสุดยอดสุดยอด จัดว่าเด็ด นี่ครับ ตีหมุดยื่นนี่โหผมว่าดุดันกว่านี้นะ ผมว่าดุเลยแหละ นี่ครับ จะจ้านในอำเภอบ้านกรวด ต้องอ่าเจ้าซุปเปอร์เกรด <laughs> นี่ครับ ซุปเปอร์เกรดซุปเปอร์เกรด ไฟนี่สว่างมาก ไฟซีนอนหรือเปล่า อุ่นเริ่มอุ่นๆนี่ครับเงาวับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเราก็มีโอกาสมาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับผม นานๆเราจะได้เห็นนะครับ นี่ก็เทสระบบไฟแล้ว สวยแบบไม่มีที่ติ ใส่กระจกจอจานใส่นาซ่านี่ก็โอ้โหแจ๋วเลยครับ นี่ จัดว่าเด็ด ไฟ แอล อี ดี เครื่องเสียงเครื่องนี้นิ่มมาก ช่างก็ร้อยสายใส่ข้างๆนะครับ ไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับก็ จะจ้านในย่านอำเภอบ้านกรวด <laughs> ต้อง รถดำสวยๆจากรัฐครับ <laughs> หรือว่าเสียตินนะ ทีมงานโทรหนึ่งครับผม โอ้ ผมว่าน่าจะเด็ดกว่านี้ถ้าอยู่กับเสียตินนะครับ ผมว่าเด็ดมาก นี่ครับช่างก็กำลังเดินสายข้างๆนะ นี่ครับเรียบร้อยครับ ไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ